อดีตนักร้องหนุ่มรวยพันล้านประกาศข่าวดี ภรรยาท้องลูกแฝดสาม เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่สุดจะเพอร์เฟกต์แต่กว่าจะมีวันนี้ได้พวกเขาผ่านอุปสรรคมามากมาย สำหรับครอบครัวของเชน ธนาตรัยฉัตร ภูโชคอนันต์ อดีตศิลปินกลุ่มบอยแบนด์ของไทย วง Nice to Meet You ที่ตอนนี้ผันตัวมาเป็นนักธุรกิจแบบเต็มตัว มีครอบครัวที่น่ารักอย่างภรรยา เจมส์ กาลกัลยา ภูโชคอนันต์ และลูกทั้งสองคน ซึ่งตอนนี้ทั้งคู่ขึ้นแท่นเป็นว่าที่คุณพ่อคุณแม่ลูกห้าแล้วค่ะ เมื่อล่าสุดมีการแจ้งข่าวดีว่าเจมส์กำลังตั้งครรภ์ลูกแฝดสาม โดยทางด้านหนุ่มเชนได้โพสต์ ไอ จี ระบุข้อความว่า วันนี้มีข่าวดีมาแจ้ง เพื่อนๆ พี่ๆ ครอบครัว และทุกคนที่ยังติดตามแวะเวียนมากดไลค์กันครับ สเปซกับสเตลล่ากำลังจะมีน้องเพิ่มอีกสามคน ถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องมหัศจรรย์ในชีวิตของผมมากๆ ตลอด ยี่สิบ ปีมานี้ ทั้งได้เป็นนักร้อง ได้ทำธุรกิจ ได้แต่งงาน ได้ออกทีวีเจอทุกๆคน ทุกๆวัน ได้มีเรื่องราวดีๆในชีวิตมากมาย ผมเชื่อว่าผมตั้งใจทำดีและมุ่งมั่นมาตลอด การเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดี พ่อที่ดี เจ้าของบริษัทที่ดี จะเป็นการตอบแทนทุกการสนับสนุนจากทุกคนที่ดี วันนี้ครอบครัวสมบูรณ์แล้ว หากธุรกิจสำเร็จตามฝัน จะช่วยเหลือสังคมต่อไปอย่างเต็มกำลังครับ ครอบครัวภูโชคอนันต์ ซึ่งในขณะที่สาวเจมส์ก็ได้โพสต์ ไอ จี เช่นกันระบุข้อความว่า สำหรับครอบครัวเรา นี่คือสิ่งมหัศจรรย์ ที่ข้างบนคงกำหนดเอาไว้แล้ว ใครจะไปนึกไปฝัน ย้อนไปวันที่พี่เชนของเรา ขอเราแต่งงานเมื่อเจ็ดปีที่แล้ว แล้วให้สัมภาษณ์กับพี่ๆสื่อว่าอยากมีลูกห้าคน ตอนนั้นเรายังขำๆ แถมติดตลกว่าพี่เชนนั้นอาจจะพูดเอาฮา ในใจเราคิดใครจะไปท้องได้ขนาดนั้นไม่ไหวหรอก แต่ใจจริงๆพี่เชนอยากมีลูกเยอะจริงๆนะ พอมาวันนี้ไม่น่าเชื่อเลยค่ะ ว่าเรากำลังจะมีครอบครัวที่ใหญ่ขนาดนี้ ดีใจปนตื่นเต้น ปนวิตกเบาๆ ไม่คาดคิดมาก่อนว่าชีวิตนี้จะท้องแฝดสาม ยังนึกภาพไม่ออกเลยว่าจะเป็นยังไง เป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราด้วยนะคะ